รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และมีบทบรรยายภาษามือสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน
เคียงบ่าเคียงไหล
สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์การศึกษาของประเทศไทย ที่กำลังประสบปัญหาการหยุดพัฒนาและการถดถอยลง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต วันนี้สนทนาเคียงบ่าเคียงไหลท่านพนิตา กำภู ณ อยุธยา ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จะมาพูดคุยกับเราต่อ ถึงแนวโน้มการแก้ไขปัญหาการถดถอยของการศึกษาไทยในปัจจุบันกันค่ะ ในช่วงเปิดหูเปิดตา อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบางกอก ในช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก เขตบางรักกรุงเทพมหานคร ตามอุ๋ยไปสัมผัสบรรยากาศของชาวบางกอกสมัยนั้นกันนะคะ ว่ามีความเป็นอยู่ยังไงกันบ้าง
มีสิ่งที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ค่อยๆถอยระดับลง นะคะค่อยๆลดระดับลงแทบทุกปีอะค่ะ
จริงๆไม่ใช่ว่าใครแซงเราแต่เราถดถอยเอง
ไม่ใช่ เราถอยตัวเราเอง
อืม
ในขณะที่การเรียนขั้นพื้นฐานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนักตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กนักเรียนไทยเนี่ยนะคะลดลงในทุกวิชา แล้วก็ลดลงค่อนข้างน่าใจหาย
ซึ่งอันนี้มันชี้ชัดมากเลยว่า ระดับพื้นฐานของการศึกษาของประเทศเนี่ยตกต่ำมาก
ตกต่ำมาก
แน่นอน แสดงว่าช่องว่างทางการศึกษาระหว่างคนที่พอจะมีฐานะมีโอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาสนี้ก็ยิ่งห่างกัน
ยิ่งห่างกัน
อันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าความแตกต่างสูงแล้วจะยังไงดีครับคราวนี้
ชัดเจนค่ะ
<laughs> จากการแก้ไขปัญหา
ก็ ตรงนี้ก็คืออย่างนี้ค่ะเราคิดว่า คงจะต้องปรับโรงเรียนนะคะ กระทรวงศึกษาธิการมีโครงสร้างที่ประหลาดไม่เหมือนกระทรวงอื่นนะคะ
ครับ
การศึกษาพื้นฐานจะอยู่ที่สพฐ
ครับ
ใช่ไหมคะการศึกษาเอกชนอยู่ที่สปเพราะฉะนั้นเรียนรับผิดชอบเรื่องของโรงเรียนเอกชนสำนักงานปลัดอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงเพราะฉะนั้นเราก็จะปรับอย่างนี้ว่า
อืม สำนักงานปลัดกระทรวงครับผม อืม
ให้เด็กให้นักเรียนเนี่ยคัดกรองห้องพิเศษ
อืม
คือเด็กอัจฉริยะในแต่ละเรื่องขึ้นมานะคะถ้าเด็กคนไหนมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ดีวิทยาศาสตร์ดีเราจัดห้องหนึ่งเรียนห้องหนึ่งเลยแล้วก็ครูเนี่ยเน้นสอนหนักในเรื่องนี้เด็กเขาจะได้มีทิศทางไปไม่ใช่ว่าตกทุกวิชา
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ในสิ่งที่เขาเก่งเนี่ยเขาจะได้อัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้ในขณะเดียวกันเด็กที่เก่งเรื่องภาษา
อืม ครับ
เราก็จัดให้เรียนห้องภาษา แล้วก็เรียน EP ไปเลยคือ English Program นะคะถ้าอย่างนั้นได้แล้วก็จะมีเด็กปกติคือเด็กปานกลางเด็กปานกลางก็เรียนไปเฉลี่ยทั่วๆไปซึ่งเด็กปานกลางตรงนี้เราจะมุ่งให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วไม่เรียนสายสามัญแต่ไปต่อสายอาชีพ
ครับ ครับ อ๋อ
นะคะแล้วสายอาชีพเนี่ยเราก็จะมีปัญหาก็คือกระทรวงศึกษาธิการก็มีอีกแท่งหนึ่ง
ครับ
นะคะสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
ครับ
ซึ่งดูแลเรื่องอาชีพรัฐบาลพยายามจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยผลิตสายสามัญกับสายอาชีพ 50-50 ให้ได้
อืมทุกวันนี้อัตราส่วนประมาณ
แล้วใน ทุกวันนี้อยู่ที่35กับ65ค่ะคือเรียนสายสามัญ65อาชีพคือ 35นะคะเราอยากให้พอๆกัน
35 คืออาชีพ ครับ ครับ
ในปีนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอีก5ปีข้างหน้าอยากให้สายอาชีพ60แล้วก็สามัญ40
ครับ
ประเด็นก็คือพ่อแม่ ยังไม่สนใจให้ลูกเรียนอาชีพมากนัก
ครับ
เราต้องไปสร้างแรงจูงใจที่สายอาชีพซึ่งเรียนก็ได้นำเรียนไปในแผนการศึกษากับท่านนายกรัฐมนตรีในการประชุมปลัดกระทรวงแล้วว่าถ้าจะจูงใจได้เราต้องการันตีว่าเด็กเรียนเนี่ยเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เหมือนเยอรมนีก็คือว่าถ้าเรียนสายอาชีพจบ9ปีนะคะพอจบม.3
ครับ
ขึ้นม.ปลายไม่เรียนสายสามัญละไปเรียนอาชีพแต่อาชีพคือคุณเรียนในโรงเรียนแค่2วันทฤษฎี3วันต้องจับคู่กับสถานประกอบการ
ครับ อืม
ที่อย่างเช่นถ้าผลิตรถยนต์อย่างเงี้ย
ครับ
นะคะแล้วก็เด็กช่างกลช่างยนต์เนี่ยค่ะก็ต้องไปฝึกงานที่โรงงานผลิตรถยนต์แล้วก็เขาจะได้ทั้งเครื่องจักรเครื่องมือที่ทันสมัยเพราะว่า
ก็ได้ทักษะจริงๆเลย
ใช่ได้ทักษะสิ่งที่ออกมาแล้วเขาใช้งานได้เลย
อืม
3วัน
ครับ
นะคะแล้วก็ได้ค่าแรง
ครับ
ของเราถ้าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่300บาทต้องให้เด็กอาทิตย์ละ900บาท
อืม
เด็กก็จะมีเงิน
ครับ
เรียนไปด้วย
ครับ
ทำงานไปด้วยแล้วพอจบแล้วเด็กมีศักยภาพดีมีความประพฤติดีโรงงานก็รับได้เลยก็ทำงานต่อไปได้เลยอันนี้ต้องเป็นแรงจูงใจอะค่ะซึ่งต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลออกมา
ครับ อืม ก็คือได้เรียนด้วยนะได้ทำงานด้วย
ได้ทำงานด้วย
ได้เงินด้วย
ได้เงินด้วยใช่
นะอย่างเยอรมันเนี่ยทราบว่าส่วนใหญ่ของเยอรมันก็คือเรื่องของการอาชีพนะเป็นสำคัญ
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมไทยเนี่ย คนก็บอกว่าอยากให้ลูกจบปริญญาจบปริญญาอาชีพเนี่ยจะได้ปริญญาไหมครับ
ได้ค่ะตอนนี้ต้องประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
เพราะว่าดิฉันเป็นคณะกรรมการอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการอาชีวะด้วยนะคะตอนนี้เนี่ย ของสอส.คือแท่งอาชีวะเนี่ยเขาเปิดปริญญาตรี
อืม
19 สถาบันทั่วประเทศโดยจัดกลุ่มกันเช่นเหนือตอนบนอย่างเงี้ยมีศูนย์
ครับ
center อยู่ที่จังหวัดสกลนครอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมครับ
ก็จะรวม 4-5 สถาบันในจังหวัดแถวนั้นขึ้นมา
เป็นสถาบันอาชีวะ
เป็นสถาบันอาชีวศึกษาเพื่อจะพอเขาจบปวส.
อืม ครับ
นะคะจบปวชจบปวสแล้ว
ครับ
ก็ไปเรียนต่ออีก3ปีก็ได้ปริญญาตรีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในระหว่างเรียนเนี่ยถ้าเขามีเงินนะคะตั้งแต่ปวชปวสคือ3ปวช3ปีปวส3ปีใช่ไหมคะ6ปีนี่มีเงินเรียนทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
อืม ครับ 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 อืม ครับ
เสร็จแล้วก็สามารถจะต่อปริญญาตรีคือทำงานด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็จบปริญญาตรีมีปริญญาประดับข้างฝาเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้
เพราะฉะนั้น ก็จะโอ้โหได้ทั้งวุฒินะได้ปริญญา
ค่ะ ได้ปริญญาด้วย
นะ ได้งานทำมีรายได้ไม่ต้องเป็นภาระของครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะจะพูดภาษาชาวบ้านคือไม่หน่อมแนมอ่ะ
ครับ
คือถ้าสายสามัญไม่รู้อะไรเลย
อืม
จะเก่งแต่ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์กลศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะแล้วเข้าไปเรียน
อืม ครับ
แต่เสร็จแล้วก็ไม่รู้จักเครื่องมือไม่รู้จักอะไรเลยแต่ว่าถ้าเด็กที่จบสายอาชีพมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ผ่านการทำงานมาแล้ว
อืม
จะมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้มากกว่ากัน
เพราะฉะนั้นอาชีวะของไทยก็จะเป็นอาชีวะที่เป็นคนที่มีทักษะนะมีฝีมือนะครับสามารถที่จะสร้างชาติได้
ใช่ค่ะ ค่ะ